สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ FC สุขุทุกคน วันนี้กับวันที่2เดือนมีนาคมพ.ศ. 2565ครับ วันนี้ฮั้วเฉ่าเย่ากับพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่ง ควายนอนน้ำเนาะครับเนาะควายหน่อยครับผม ว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดกับน้ำเนาะครับเนาะ เอาเอา เอาเอา เอาฮ้อนครับ อากาศฮ้อนนะครับเนาะเพิ่นลงเล่นน้ำนะครับควาย ฉันขี่ไอ้ทุยวิ่งลุยท้องนาเนี่ยครับ ฉันคนบ้านป่าหน้าตาเหมือนโจร แต่งตัวก็เชยนักหนาดูหน้าดูตาก็มีแต่คน ต่อให้ตะโกนเธอก็ไม่มา เธอขี่รถเก๋งร้องเพลงฟ้าร้างเฮ้ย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  อ๋อนอนละวันครับนอนละวัน มาแล้วครับแม่เพิ่นมาละวัน <laughs> แม่เพิ่นมาแล้วครับบัด โอ้นะครับ แม่เพิ่นมาแล้วครับ โอ้นะครับ
เฮ้ย
มีแห้งมันครับลงน้ำนะ แต่ว่างัวยานน้ำเลยครับงัว มันครับช่องอันนี้หน่อย มาจากเหรียญน้ำนะมาจากนอนน้ำนะ ชีวิตของคนชนบทก็ยุ่งสินะครับผม กลางทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นลำห้วยเนาะครับเนาะ อันนี้ก็อยู่เขตอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับผม ลำห้วยลำธาร ลำคลอง น้ำอุดมสมบูรณ์ดีครับ หมอนี่แหละครับผมเลี้ยงควายเนาะครับเนาะแบบนี้พื้นที่แนวนี่ ถ้าเลี้ยงงัวบ่ดีนะครับเด้อพื้นที่แนวนี่ แต่ว่าถ้าเลี้ยงควายดีอยู่ครับผมไม่เลยครับอันนี้
มันนมกินนมอยู่ด้วยน่ะ
โอ
ครับ
้
น้ำนมเพิ่นว่าสั่นอุ้ยอ่อนซ้อน
น้ำหลายค่ะเจ๊
มาแล้วครับมามาอีกแล้ว
ไปล่ะไปไปไป
เวิบเวิบ
เนี่ยรุ่นมันน้อยแม่เป็นผู้ชายเดี๋ยวนะรุ่นน้อยๆ เอาไม่คือบ่ดึงออกในแท่งทอง พูดเพิ่นไปหาแม่เพิ่นแล้วน้อยๆว่าเพิ่นไปนำแม่ได้บัด เพิ่น
เพิ่น
ไปเฮี้ยงหน้ากันพร้อมนี่ก็เฮี้ยงกับแม่เพิ่นเลยคู่ไผคู่มัน
โอ้ป่าอยู่ดีครับแล้วนี่
ค่อยมื้อก้อนนี่ได้สองตัว
บ่
ปลาตะเพียน
เฮ็ดได้เอา
มองเพิ่น
โอ้
ห่วยมาดีเป็นหยังแล้วปลาดุกปลาดิกกันห่วย ปลาซิวพวกนี้พี่เป็นพี่แล้ว ปลาดุกก็มีแต่ตัวใหญ่น่ะอยู่น้ำสิ
เอาเพิ่นว่าสิเฮ็ดอัน ลัก ล้อม เฟี้ยงเพิ่น เฮ็ดยามใดดอก
เพิ่นยังกวนแม่เพิ่นอยู่ดิมันคือละตา เอ๊ะ ร้อยละร้อยเป็นว่า
มันหมดด่วนคือหยัง
มันบ่มีปิงบ่เถาะ
บ่
อยู่หุ่นสองคมครับอยู่พี่คมหนึ่ง
บ่มีบ่มีข่อยหน้าข่อยนั่นแห้งไห้เลือกกว่าหมู่บ่มีเกี่ยวเออบ่มี
อืม เฮ้ยปลาซิวปลาซิว
อ้าว
พี่คักแล้วนี่ป่าอยู่น้องนี่
นี่สิตรวจท้องเพิ่นนี่ คันนี้ก็ จังขาย ตรวจท้องให้มันฮู้ว่าท้องแล้วขายโลดนะมันจังบ่ยาก
เออแม่นอยู่
จังบ่ได้มาเคลื่อนกัน
อืม
อย่าไปเอาสายตาว่าท้องเศร้าล่ะเสียเวลา มันบ่เอาของข่อยไปจนจ้อย
<laughs>
คันว่านี่ก็แทนที่สิตรวจแล้วบ่มีก็น่าสิเอามาคืนเฮาเนี่ยเนาะอันนี้เราไปเป็น2 อาทิตย์จังมาคืน
อ๋อ ดำน้ำละบานครับ
ดำน้ำก็เป็นหวัด
ขึ้นได้วะเนาะบานเนาะ
ที่
โอ้โดนพร้อมครับ
ก็ดีแท้
เอาล่ะ เอา บ่ต้องใส่
เพิ่นมีแต่ขาย 7%
เครื่องออกซิเจนหายใจเด้อครับเด้อไปเวิบ
อ้าวขึ้นมาแล้ว
โอ้ใจสิขาดมันขึ้นมาครับ <laughs> คือกันกับคนอยู่ แต่แนวนี้ใจสิขาดเนี่ยโผล่ขึ้นมาแนวนี้ยิ้มให้พร้อมว่าเนี่ยเอา
เขาบ่หมดเจ้
ขึ้นมาใส่แยะยิ้มให้พร้อม
ขึ้นง่ายป่ะบัด
เหนื่อยอิ่มน้ำเพิ่นแล้ว
เอาเองบ่
อื่นขึ้นเอาเอง
อันนี้คือบ่ออกแล้วนี่บ่แท่งมันบ่คือบ่ดูออก
ค่ะมันมีหัน
มันความเย็นเพียงพอแล้วเพิ่นก็ขึ้นเองแล้วเนี่ยไม่ได้ยากแล้ว มันความเย็นว่าท่านพอก็ยุ่งสิแล้ว มันรู้สึกว่าเย็นรู้สึกว่าหนาวแล้วดิท่านก็ขึ้นเองล้วนเนี่ยเอา
มันตื่นแล้วคุณ
เอา
อย่างนี้ขึ้นไปเห็นเลย
ของเจ้าอื่นนี่บ่สั่งของบ่
ดอนจุปูตอนนั้น ตรงกันข้ามกัน เป็นของอันหลวงดอนจุปูจะปูอยู่นี่นี่ที่นั่นทางลงไปหัน
เอาละครับก็จะบริพาแฟนเพจนะครับเบิ้งด่วนนะครับเนาะ
ทางน่ะมันเป็นโค้ง
คลิปนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ้งงัวเบิ้งควายนอนน้ำซื้อแล้วครับเอ้า
ของปู
สาวนั่น
ทางนี่ก็เป็นทางเล่าอยู่กลาง
อยาก ขึ้นแล้วครับหนาวนั่นสาวนั่น
น้ำอ้อม ย่ำเฮ็ดกับเฮ็ดถุงหวาน
เอาละครับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับผม
นี่ดอนจะปู
กับควายนอนน้ำอยู่ในเขตจังหวัดยโสธรอำเภอกุดชุม
โอ้ยมีแต่ผัวข่อยเฒ่าข่อยเว้าซื่อๆข่อยหูจักแต่อยู่หมอเอา
มืบ ลงไปอีกแล้วครับบัด
แล้วไปเก็บมาให้
เราไต่ ลูกน้อยๆเรียนหนังสือก่อนเพิ่นแล้วไต่เฮ็ดข่อยไปขายน่ะ มาตี 3ก็ไปตี 3ตลาดนี่
เอาหมดอีกแล้ว
ใส่เบ็ดใส่หม้อมีแต่เพิ่นเบ็ดเหลานั่น
เอาละครับคลิปนี้ก็จบไปสำเร็จครับผม เพิ่นเพิ่นเนาะครับเนาะ
ที่10 บาทนั่นนาลูกตลาด ช่วงแต่ลูกก็เรียน